สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เดือดบอกๆคือการเฮ็ดกับข้าวไว้ค่ะทำกับข้าวไว้กินเนาะ อันนี้เป็น น้ำพริกข่า ปลาเนื้ออ่อนนะคะปลาปลาเนื้ออ่อนแห้งอันนี้น้ำพริกข่าปลาเนื้ออ่อนแห้งเฮ็ดกินแล้ว ตอนนั้น อ่าสภาพจิตใจแม่น้อยบ่โอเคก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมันเหลือหน่อยลงแล้ว ตอนนี้มันเหลือ ปลาดุกนะคะ ปลาดุกนาย่าง แม่น้อยก็จะเฮ็ดน้ำพริกข่าปลาดุกนาย่างให้พี่น้องดูเนาะเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนนะทำกินไปแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ข่าอ่อน <coughs> ข่าอ่อนข่าเอ่อบ่แม่นข่าอ่อนข่าตากแห้งค่ะแม่น้อยสั่งข่าตากแห้งมาเนาะ ผู้ใดมีข่าสดก็ใส่ข่าสดเราอยู่เมืองนอกเราก็ใส่ข่าแห้งนะคะ ข่าแห้ง แล้วแม่น้อยก็จะเอาอบค่ะ เอาอบก่อนเราก็สิตำ นี่จ้ะ อบไฟแห้งไปเลยเพราะมันเป็นข่าแห้งอบแค่เจ็ดนาทีก็พอ เดี๋ยวเราก็จะอบเนาะ ในส่วนนี้แม่น้อยก็เตรียมเครื่องไว้แล้วค่ะ น้ำมะขามเปียก ซื้อมะขามเปียกมาแล้วเอาไปใส่ น้ำเหาะเอาใส่น้ำเราไป นี่ค่ะ ไปละลาย สูตรนี้สิแซ่บแบบ ออกออกเผ็ดแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ออกนัวๆเค็มๆเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกข่ามันก็เฮ็ดได้หลายสูตรแต่ละภาคก็บ่คือกันเนาะอันนี้สูตรของฉันเองค่ะ ทำแล้วมันอร่อย ก็เลยจะแบ่งสูตรแม่น้อยเคยเฮ็ดให้เบิ่งหลาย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 แบบนะคะสำหรับน้ำพริกข่า อ่า เอาจริงๆถ้าซื้อน้ำมะขามเปียกสะดวกบ่สะดวกค่ะแต่ว่า ถ้าจะให้แซ่บอีหลีน่ะ ซื้อเป็นมะขามเปียกแบบแกะเม็ดแล้วเอามาเฮ็ดจั่งซี้เอาดีกว่าพี่น้องมันจะแซ่บต่างกันเนื้อสัมผัสก็จะแซ่บต่างกันอันนี้ขึ้นอยู่ที่ความชอบเนาะ นี่เสร็จแล้วเครื่องปรุงก็มีหยังหลายค่ะเกลือ เกลือ รสดี ผงนัวแค่นี้จ้ะแล้วก็พริกป่นจ้ะ นี่จ้ะ เตรียมไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาจวดจาดฟาดบึ้มกันเลยจ้ะรอข่าก่อนแป๊บหนึ่ง ในช่วงรอข่าเราก็จะโขลกปลาไว้เลย เบิดแล้วแม่น่ะสิสั่งเขาอีกอยู่เขากำลังสิกลับสุโขทัยอีกแล้วค่ะคนที่เขาอยู่ทางเหนือนะคะ ภาคเหนือสวีเดนเพิ่นสิกลับสุโขทัย สิได้ถามเพิ่นอยู่ว่ามีปลาดุกย่างพี่เอาอีกนะมันแซ่บค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดดีเป็นเป็นของเขาเจ้าเฮ็ดเองเนาะบ่ได้ซื้อเขาปลาดุกนาพ่อเพิ่นหา ข่านี่แม่น้อยก็ซื้อนำเพิ่นเด้จ้ะ ข่าแห้งพ่อเพิ่นเฮ็ด มันเป็นของ เขาเจ้าเฮ็ดบ้านๆเนาะมันจะแซ่บ น้ำพริกข่านี่บ่ใส่บ่ใส่เนื้อปลาก็ได้ก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงแต่ถ้าใส่เนื้อปลาก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ขึ้นอยู่ที่ปลาที่เราอยากกินนำเนาะจ้ะเนาะ เป็นปลาอะไรก็ได้ เอามาย่างนะคะ ถ้าบ่มีปลาย่างก็สิเป็นปลานิล ย่างแล้วก็แกะเอาเนื้อมันก็ได้ค่ะ แม่น้อยสิตำไว้มันกินง่ายไหมพี่น้อง ลวกผักแล้วก็หุงข้าวเจ้าหุงข้าวเหนียว ไข่เจียวก็จบ และเป็นอะไรที่ทำเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะขอโขกปลาก่อนค่ะ ค่ะอบมาแล้วโขกเลย โขกร่วมกับปลาเขาเลยค่ะ หืมได้กินค่ะ หอม หอมห่วยๆเลยค่ะ ขอโขกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆ หลายคนสิถามว่า โขกกับปั่นอันใดแซ่บถ้าให้เอาความแซ่บเลยก็คือ โขกจะแซ่บกว่าเพราะว่าเนื้อสัมผัสสิแตกต่างกัน ถ้าปั่นก็ได้อยู่มันง่ายแต่ความแซ่บมันต่างกันค่ะ รสสัมผัสในการกินน่ะมันจะแตกต่างกันเลยนะคะ แม่น้อยก็จะใส่เกลือ ผงนัว รสดี ส่วนพริกนะคะแม่น้อยเอา พริกป่นเพราะว่า <coughs> ขออภัย เพราะว่าพริกป่นแม่น้อยคั่วแล้วก็ป่นไว้แล้วแม่น้อยซื้อมาจาก อ่าอันนี้ส่งตรงจากเมืองไทยนะคะ เป็นของบ้านๆทำเองแม่น้อยสั่งให้เขาเฮ็ดให้เนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีพริกป่นแบบนี้ก็คั่วพริกแห้งแล้วก็เอามาโขลกเอาค่ะ เรามีพริกป่นแล้วเราเลยสะดวกนะคะ พริกป่นแบบบ้านๆจังซี่มันสิแซ่บพี่น้อง มันจะแซ่บนะ รสชาติและความ รสรสชาติกับเวลาเรากินมันสัมผัสน่ะมันสิแตกต่างกันเลยค่ะกับที่ว่าป่นหยาบๆ จากนั้นใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ แม่น้อยจะใส่ทั้งเปลือกมาเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อมันมันไม่มีเม็ดนะคะ เราจะใส่ทั้งเนื้อเลย โขลกให้เข้ากันค่ะพอดีกับเนื้อมันก็จะนวลเนียนไปน้ำกับน้ำพริกเลยนะคะ โอ้ยขออนุญาตโขลกก่อนค่ะมันเหนียว ใส่เวลาแป๊บหนึ่ง อุ้ยจนปวดกล้ามจ้ะ เห็นไหมคะ ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวแม่น้อยจะบอกว่าน้ำพริกข่าเนี่ยตัวข่าจะเผ็ดอยู่แล้วนะคะ จะเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะคะ ใส่พริกต้องซิมเอา เพราะว่า มันจะเผ็ดบวก เผ็ดทั้งพริกป่น เผ็ดทั้งข่า อืม โขลกให้มันเข้ากันค่ะ ชิมก่อนอีกรอบหนึ่ง ขาดเกลือ โขลกอีกรอบนึงค่ะ ว้าย อย่างเผ็ด อันนี้เจ้านี้อร่อยที่สุดในพะเยา อันนี้เป็น น้ำพริกข่าที่น้องต้นซื้อให้นะคะ แม่น้อยล้างไว้ อันนี้ เอามาแพ็คพอดี กระปุกละหนึ่งพอดี หนึ่งรอบ เพอเพอหนึ่งรอบบ่หมดได้พี่น้อง อันนี้เหมาะสำหรับเอาไปที่ทำงาน พกเดินทางได้สบายๆค่ะ สำหรับผู้ที่แบบว่าขาดแจ่วขาดน้ำพริกบ่ได้นะคะ แล้วไม่เหม็นด้วย สำหรับคนที่ฉันไม่ไหวอ่ะ ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน ฉันไปนู่นไปนี่ ฉันไปทำงาน ฉันได้กินน้ำพริกแบบว่าสะใจ ฉันทำกินเอง ฉันแซ่บกว่าน่ะ แต่ฉันจะไปหมองเฮ็ดงานฉันก็ย้านหมู่แบบว่า โอ้ยมันคือเหม็นแท้มันเป็นห้องแอร์เนาะ ตอบโจทย์ท่านได้เลยตัวนี้ เผลอๆเจ้าสิได้อาชีพใหม่พร้อมได้จ้ะถ้าเจ้าเฮ็ดแซ่บน่ะ หมู่ก็สิถามได้บัดนี้ เอามาแต่ไสเฮ็ดให้แหน่ซื้อต่อแหน่พู้นตั่ว เคลียร์ออกว่าแม่นหยังเด้อค่ะมันหลายเกิน เดี๋ยวแม่น้อยจะแพ็คให้เสร็จก่อนเด้อจ้ะเด้อ เลิศเร่อเปิดเสือเฮ็ดเองแซ่บเองนักเลงพอค่ะ เห็นบ่ตำ เครื่องปรุงบ่ได้หลายมากมายเลยค่ะ อุ้ยกินจนลืมนะคะ กินจนลืมไปโลด เหมาะสำหรับพกไปพุ่นไปพี่ โอ้เผ็ด แต่ปานนี้ก็ยังเผ็ดอยู่พี่น้อง เน้นย้ำก่อนเด้อ ข่ามันเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่พริกแห้งต้องดูด้วยนะว่ากินเผ็ดได้แค่ไหน โอ้ยมือแม่น้อยสั่นอย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เพราะแม่น้อยเป็นมือสั่นเนาะ เอาละค่ะไปแล้วจ้า เดี๋ยวแม่น้อยจะเก็บไว้สำหรับการเก็บนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ ช่องธรรมดาก็ได้ หรือถ้าเฮ็ดหลายแห้งๆนะคะ จะแพ็คใส่กระปุก หรือจะแบ่งเป็นถุงเล็กๆก็ได้นะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้ไว้ตราบเท่าชีวิตเท่ากินนั่นแหละจ้ะ ไปแล้วนะคะ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า